เขื่อนเคลื่อนที่เร็วเราสามารถ
นี่ฮะ นี่เอามาตั้งแล้ว
อ๋อมาตั้งตรงนี้
ตอนนี้คน
แล้วก็ถ้าเกิดมีเหตุการณ์ก็จะเอา ให้นะครับเป็น 8.2 จากระดับน้ำทะเลปานกลาง ปีที่แล้วมันอยู่ที่ปี 54มันอยู่ที่ 6 ประมาณ 6 เมตร 65
อ๋อ ที่เป็นองค์กรมาดูแลนักธุรกิจของญี่ปุ่น
ซึ่งเป็นไฟฟ้า 5 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที3ตัวนะครับแล้วก็กระแสไฟ
ผลของนิคมคลองระบายน้ำแล้วก็ไปเชื่อมกับแม่น้ำป่าสัก
ครับต้นจะเป็นเจ้าพระยาครับปลายก็เลยไปเชื่อมป่าสัก ต้นก็จะเป็นป่าต้นคลองจะเป็นเจ้าพระยา
ใช่ค่ะ
ปลายคลองตรงนี้ก็ไปเชื่อมแม่น้ำป่าสัก